ปั๊มน้ำไดโว่ท่อหน้า 6 นิ้วนะครับ ดันสูงประมาณ 3 เมตร น้ำออกแบบนี้เลย ในวันที่แสงแดดไม่มี นะ กับแผงโซลาร์เซลล์3แผ่น 550 วัตต์ 3 แผ่นนะ แดดไม่มีเลย ดูเงานี่แดดจางมาก นะครับ แต่ได้น้ำ แบบนี้เลยนะ ท่อหน้า 6 เต็มๆนะครับ ดูสูงนู่นนะครับ ไหนจากบ่อปลาพี่เจี๊ยบรู้สึกยังไงบ้างครับกับปั๊มน้ำตัวนี้
โอ้สุดยอด สุดยอดเลยค่าไฟไม่ต้องจ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวน้ำประทับใจ
ครับ
แล้วก็ย้ายบอร์ด ปั๊มตัวนี้ย้ายบอร์ดขึ้นมาไว้ข้างบนแล้ว
ครับ
โดยฝีมือของพี่สุรชัย
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> นี่เลย มาดูครับหน้างาน ยกแผงขึ้นมาระบายความร้อนอย่างดีแน่นอนครับเพราะว่าแผงทำงานได้ความร้อนไม่สะสมนี่ บอก control อยู่ใต้แผงครับ แบบนี้เลย หน้างานเพชรบุรีครับ บ่อปลาชะโดครับ นะ นี่เลย นะครับสำหรับใครที่ อยากได้น้ำแรงๆแบบนี้ในวันที่แสงแดดน้อยก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับนะ ปั๊มมอเตอร์ ไม่ใช้งานครับพ่อพญานาคเก็บไว้นี่โซลาร์เซลล์ 100%ครับ สับน้ำแบบนี้ เจอใหม่คลิปหน้าครับ